สวัสดีค่ะธัญญาค่ะ สาวไทยอาศัยในรถบ้านรัฐวอชิงตันอเมริกาค่ะ มื้อนี้ธัญญาจะพามาเบิงเด้อค่ะว่าตอนนี้ได้เริ่มก่อสร้างบ้านมาเบิงว่าตอนนี้ก็คือว่าอเมริกาจะบ่มีการตอกเสาเข็มเด้อค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้วิธีการ foundation ก็คือฐานรากนะคะ ก็คือเขาจะขุดแบบว่าดินให้มันขุดดินค่ะ เป็นร่องแบบนี้แล้วเขาจะเอาปูนมาใส่แต่ว่าที่ดินของธัญญานะคะมันมีปัญหาก็คือว่ามันเป็นดินเหนียว ที่นี่มื้อแรกอะค่ะ ที่เขามาขุดนะคะ ประมาณ4มื้อที่แล้วค่ะ เขามาขุดแล้ว inspector เข้าเลยนะของ private แต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนรัฐบาลเขาให้มานะคะ เขาจะให้เราใส่เหล็กเพิ่มแล้วก็ใส่อย่างอีกใส่เหล็กเพิ่มแล้วก็จากที่ปูนนะคะ คือมันจะลาดปูนขนาดแบบขนาดหน่อยแม่นบ่แล้วมันจะลาดปูนใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วที่นี่ก็แต่ว่าสามีน่ะโอเคนะคะ ก็คือว่าเราอะอยากจะลาดปูนให้มัน สมมติว่าปูนมันจะแบบแค่นี้นะเพื่อน แล้วมันก็แบบว่าเหมือนกว้างขึ้นนะคะ ก็คือลาดปูนให้มันกว้างขึ้น ให้ฐานปูนมันกว้างขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนแรกที่บริษัทที่ว่าสร้างบ้านเฮาอะค่ะ เขาออกแบบให้เฮามาค่ะ เป็นแบบปูนขนาดธรรมดาแม่นบ่คะขนาดปูนขนาดธรรมดา แล้วทีนี้เขาจะไปทำการคำนวณใหม่ค่ะว่า บ้านขนาดนี้จะใส่ปูนใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะต้องใส่ปูนส่ำใดจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวจะต้องรอคำตอบจากบริษัทก่อสร้างบ้านอีกทีหนึ่งค่ะว่าเราจะต้องจั่งใดก็คือเสริมเหล็กเพิ่ม แล้วก็ทำฐานปูนให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ ของบ้านธัญญานะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้ามีหยังอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะนี่ค่ะ การสร้างบ้านในอเมริกาก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยก็เร็วแฮงค่ะ ก็คือวันพฤหัสวันพุธคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อสร้างบ้าน วันพฤหัสเพิ่นก็มาขุดแล้วค่ะ แล้ววันศุกร์เพิ่นก็มาขุดต่อแต่ว่าธัญญาไปเที่ยวนะคะแล้วเพิ่งกลับมามื้อนี้วันอาทิตย์นี่4มื้อนะคะ4มื้อสร้างบ้านในอเมริกานี่เร็วแฮงค่ะ เขาก็จะขุดตามร่องค่ะ เดี๋ยวเขาเรียกว่า foundation เนาะก็คือการวางฐานรากคือใส่ปูนเข้าไป แต่ของธัญญานะ inspector ก็คือคนที่เขามาตรวจสอบเขาจะให้ใส่เหล็กเข้าไปเพิ่มค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาอ่ะมันมีดินเหนียวหลายค่ะ คือเขาไม่ให้ผ่านง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดี Ryan you สวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs>
Hung, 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 hung. William hung today.
ว่าอะไรเนี่ย
Hungover, William hung.
Hangover ค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วทีนี้ก็ อันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นิดนึง ที่ว่าขุดดินตอนนั้นค่ะ ก็ยังมีน้ำ เนี่ยค่ะ ก็คือบริเวณหน้าบ้านเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเริ่มสร้างเป็นเขตบริเวณโตบ้านนะคะ เนี่ย เป็นโตบ้านนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการาจ ก็คือว่าโรงจอดรถค่ะ สามโรงจอดรถค่ะ ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เร็วอยู่ค่ะ พอเราจะสร้างจริงเร็วมาก แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดฝันขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ค่าห้องน้ำค่ะ เราต้องมีห้องน้ำนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องน้ำค่ะ อันนี้คือ เราต้องสั่งห้องน้ำมานะ อันนี้เดือนละ 115 เหรียญ ประมาณเดือนละ 3,700 บาทค่ะ ห้องน้ำชั่วคราวนี่ค่ะ ต้องเอามาบริการอันคนก่อสร้างหยังซี้นะคะ เนี่ย เขาก็เอามาให้เรานะเนี่ย แต่เราต้องจ่ายเองนะ อันเนี้ยเป็นค่าส่วนต่างที่เราจะต้องจ่ายเอง จ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ